สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องเยี่ยมคือเก่าป้าลุง ดำนาตากแดดอีกแล้วมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย ตอนแลงป้าลุง
ดำนายามมื้อแลงใส่แต่เช้าๆ ไฮ่บักใหญ่
<laughs>
สามคน
ยังเหลือแต่แม่กับพ่อสองคน น้องมอดน่ะ ไปอันนั้นป้าลุงเอ้ย ไปดำนาซอยผู้สาว แต่นาเจ้าของยังบ่ทันแล้วซ้ำนะ <laughs> ไปดำนาซอยแม่เฒ่าแล้ว
มื้อนี้
มื้อนี้ทั้งแดดทั้งแข่ง นาก็แข็งแข็ง
บาดนี้คือสิเบิดไฮ่ใหญ่แล้ว ซั่นไฮ่ใหญ่สุดท้าย
เออ เบิดมื้อเลยป้าลุง นาไฮ่เดียวนี่ โอ้ บักใหญ่
แข็งก็แข็ง
โอ้
รวมแล้วพอดี 10 มื้อพอดี
รวมเบิดทั้ง 10 มื้อ ยังบ่ฮอด 2 อาทิตย์เนาะ
ยัง 10 มื้อ
หากะดำนาได้ 10 มื้อ
แม่น
ประมาณ
10 เช้า
ประมาณอยู่ 10 ปลายมื้อก็แล้วอยู่ดอก
โตหน้าแข็ง
ยังเหลือหน่อยหนึ่ง เงินดำนาก็บิดซ้ายบิดขวาป้าลุงเอ้ย
แป้นเบิดละผู้แข็งเบิดละ
ยังเหลือหน่อยหนึ่งนี่แหละ อันว่าสิแล้ว แล้วกลางบัดนี้ ฮู้จักก็สิแล้วนี่ ดำนี่ก็แล้วเลยเนาะ
แม่น แข็ง ดำไปโบกเต็ง
ดำไปเรื่อยๆ เด้บัดนี้ เบ็ดซ้ายเบ็ดขวา ต้นหน้าข้างๆ นี่ เขาเจ้าดำแต่ดน เบิดกล้าจักมัด
อันนี้นะรวมแล้วนั่น กล้าเท่าไหร่วัด ก็ 50-60
หนึ่งเลย 10 มัด
เหลือ 10 มัด เบิด 50 ไฮ่
บ้า เบิด 50 ไฮ่นี่ถือว่าหลายกว่าหมู่นะไฮ่นะ เพราะว่ามัดกล้ากับมัดบ่ใหญ่ปานใดเด้
ใหญ่ อันหน้านั่นนี่ไฮ่นี่ใหญ่กว่าหมู่
เออ เบิดท่งนะ หน้าตัวนี้ มีแต่ไฮ่เดียวใหญ่กว่าหมู่นะ
ไฮ่กุ๊กครับ บ่ใหญ่ บ่ใหญ่ปานนี้
ไฮ่กุ๊กครับ <laughs> ฝากว่าปะมือวะ
ดินสมัด
เพราะว่ามันแข็ง ทางลุ่มก็ยังก็จะไฮ่วะ
ไฮ่ลุ่มยังสามนี่ ยังไปนี่ยังสามนี่
ยังก็อยู่สามไฮ่ ไฮ่ก้นต้อนกับไฮ่นี่ อัน สังเกตเบิ่งไฮ่ตัวเนี้ย บ่มีคันไถนาแล้ว อย่าเป็นไฮ่เดียวกันอยู่ อย่าเฮ็ดเป็นไฮ่เดียวกันเด้เว้ย เฮาย่านหลาเพื่อไฮ่ตัวนี้
โอ้ หลายปีไปพุ้นแหละ มันสิเป็นไฮ่เดียวเด้นะ
<laughs>
มันเป็นไฮ่ต้อนเด้นะ ที่แรกเฮ็ดต้อน
เพราะว่าทางลุ่มนั่นก็สิเฮ็ดต้อน
โอ้ ปีแล้วนี่ก็ได้ปลาแดก อันรวมแล้วก็ประมาณสองถังเนาะ
บ่เป็นหยัง ข่อยตากแดดทางน่
ะ ฮ
ะ
บางเช้าได้ดำไปดำมา แม่กับลูกแล้วบางหน้ากัน 12 โมงครึ่ง เช้าว่าไหวสู้ไหวบ่แม่ จักแล้ว
บ่ไหวอีหลี
บ่ไหว บ่ลุงขึ้นแต่ 12 โมง
เจ้าเองว่า อุ๊ย กูบ่แล้ว กูบ่ขึ้นดอก
ว่าเถอะ
ดำแล้ว
แดด แดด
ดำไปแค่แค่ของห้วย
มันแดดเกิน
ถอยเลยว่าซั่น
พากันขึ้นไวบ่ค้านเลย
เมื่อยแฮง
แข็งแฮง บ่ คันมันอ่อนแน่ก็สิแล้วไวอยู่ มันเป็นดินสมัน มันแข็ง ดำยาก
สิเลยแฮงก็ได้กินก็บ่มีข้าวใบเกลือ
<laughs>
เอาใบเกลือมาไว้หัวรถไถ ไผอยากก็กิน ไผอยากก็กิน แฮงก็บ่มี ห่วย
ขึ้นไปขาไก่เบิดสองตัว
ขาไก่อะ สามสี่โต
ไก่ติเจ้า เขาก็ใบเกลือตัวเสาๆ
ขึ้นไปรอบเที่ยงขาไก่บาดนี้
มื้อวานนี่ก็บ่ได้ลงคลิปไปเบิ่งบ่ลุงเอ้ย มื้อวานนี่ ไข้มื้อวานนี่ จนบ่ได้ลงมาดำไฮ่ดำนาเลย <laughs> นอนอยู่เถียง
เหลือน้องมดกับพ่อสองคน
น้องมดกับพ่อสองคนดำมื้อวานนี่
ได้สองไฮ่
ได้สองไฮ่ไง ตอนแลงนั้น
ตอนแลงไฮ่หนึ่ง
ตอนแลงนะไฮ่หนึ่ง ตอนเช้านะดำสอง ตอนแลงดำสาม
หมากลำไยบ่นะ ปาโธ่
สู้ๆ จักหน่อยก็แล้ว เพราะว่านามันก็บ่ได้น้อยปานใดเด้อลุงเอ้ย แต่นี่ขึ้นไปสอดผู้ สอดเถียง โง้งลงมาอีกทั้งผู้
ดำคักๆ นะ เขาใส่ปุ๋ยเพียงพอ พอ 100 สอบบ่ได้ปะลุง
เออ ถ้าปุ๋ยพอมันก็
ใส่ปุ๋ยจักหน่อยก็ยัง 80 กว่าเลย
แม่น
สอบนั้นบ่ได้สอบน้อย กากระต่ายผู้ใด
แม่น
มันว่าอีนายหน่อยๆ ได้ปะลุง
นาบ่ได้น้อย รวมคือกันน่ะ นาสามท่งบ่ได้นี่นะ เพราะว่าสามพูดเด้ เพราะพูดหนึ่งก็แยกกันมาหันฮอดกกตะแบง ตอนนี้ขึ้นไปหาฮอดกกข้อ แล้วก็ลงฮอดหลุมต้อนสามไฮ่ ตอนนี้ก็ขึ้นเทิงไปสอดเถียงพู้น มันก็บ่ได้น้อยๆ เพราะว่านาก็
ขึ้นไปก็ตกอยู่ประมาณอยู่
ประมาณจักไฮ่
ประมาณหัว ประมาณ 400 เมตรนี่ดอก
เติบ หลายเติบ
ความยาว
นาบ่ได้หน่อยได้นะ
มันเป็นนาเลี้ยงไฮ่
เพราะว่านาก็บ่มีไฮ่น้อย มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ บัดนี้ ทางข้างนี่ เขาเจ้าดำก่อน มันเขียวขึ้นเลยเด้นี่ มันติดล่ะ ตัวได้หน้าหน้าข่อยนะห่างนะ ข่อยดำนาถี่บ่เป็น
ถี่บ่ได้ มันแข็ง
ถี่บ่ได้ เฮ็ดไว้กะดำไปแล้วนะ
ปีเลยป้าลุงเอ้ย ดำนาใหญ่ยากปีนี้ ปีกายแม่น้องเยี่ยมดำ มันบ่ได้ยากปานนี้นะ มันบ่ได้แข็ง
แล้วเที่ยงพอดีไปแล้วนะ
แต่ปีเนี่ยยาก
ปีนี้แข็ง นาแข็งปีนี้ ฝนก็บ่ดี นาก็แข็ง
ฝนก็บ่ค่อยดี ดำนาแล้วนี่ก็สิขึ้นไปโลกาแล้วป้าลุงเอ้ยนี่ พอได้ดำนามื้ออื่น
บ่อยู่อีกนะ
บ่ได้อยู่ดอก แต่บ่ค่ำ
จนได้แก้มัดก้าดำมา
ก้ามันก็จักแม่นอะไร มันยองๆ แงงๆ
ยองๆ มันบาดแล้วมันแข็ง มันแข็งก็อุ้มบ่ได้ มัดก้าก็มันแข็ง
ก้าเพราะว่าลกหลายมื้อผสมกัน จักแม่นจักมื้อเลย สิอุ้มเอาก็อุ้มเอาบ่ได้ แต่มันมาว่ามันติดกันเลยเด้ อย่าฟ้าวตื่นเสียงข่อยเด้อ ข่อยเจ็บคอ <laughs> เสียงก็บ่อยากคือเก่า
โอ้ บ่สำบาย บ่ดีลมแล้วสองมื้อเนาะ
แม่น
ไปสองมื้อ
เป็นกำลังใจเด้อป้าลุงเอ้ย นาแข็ง
<laughs>
ไวหัวมือโจมเหาะ เป็นเป่าเอานั่นแหละ ยามมื้อคืนนี่แม่น้องเยี่ยมนอนหย่อนย่าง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  คิดว่าสิดำได้อยู่บ่เฮ้ย บืน
ก็ปวดมือบุบๆ แล้วมือมันตามนาแข็งยามแลง
จำดำบ่ได้อยู่ แบบแจ้งมากครับ คือว่าเช้าป้าลุงเอ้ย
แจ้งมากก็ไคแน่
แล้วก็ลงมาดำอีก
ดำนาจ้อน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 เข้ากลางนี่แนวนี้นะ ไปแล้วไปแล้วอยู่กลาง
อยู่กลางปิ่นแล้วก็ปิ่นกันแล้ว
เออ อันนี้ไฮ่ตัวดำหมู่บ้านนะ ตัวนี้นะ ไฮ่ดำหมู่บ้าน สองไฮ่ พอ โค้ง โอ้ บ่มีไฮ่น้อยเลยได้ มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ ไฮ่นี่ก็บักยาว ยังไม่อันแหลมมาตั้งขามันมีอยู่ ดำสองคนเมื่อวานนี่ สามไฮ่ สองไฮ่ อานาก็ห่างอยู่ป้าลุงเอ้ย เพราะว่าดำนาบ่ถี่ปานใด เพราะว่าจะดำถี่แล้วก็ปูไตก็สิบ่เป็น ฮะ บ่ เฮาเห็นบ้านนา บ้านอุดมไซเขาดำนะ โอ้ย กะปูไตก็สิบ่ไปพุ้นแหละ
เออ มันก็จะได้เขา
เออ
ครับ ที่ได้กลางเขาเจ้าอะ
น้ำห่างได้ห่วงบ่
น้ำห่างได้ห่วง
จีพ่ออยู่บ่กะนะ
พ่อ ลูกพ่อ พ่อ
พ่อบ่
ยังน้อยเดียว ยังรอบเดียว โอ้ย
หมดดำบิดซ้ายบิดขวา
เด้ นี่เริ่มบดแล้วเด้นี่เนี่ย ลงมาหว่างบ่าย 3 โมงอย่างเงี้ย ลงมา 3 โมง
นอนผู้ตื่นแล้วก็น้องเยี่ยม
นอน พากันเมื่อยแฮงก็นอนเลย ฮอด 3 โมงพากันลงมา จักว่า 4 โมงแล้วจักตอนนี้ หั่น 4 โมงเดียว 5 โมงแล้ว <laughs> 4 โมงเกิ่งเลย เฮ้ย ตะเว็นเนี่ยนะ โคตรไวเลย เกินนี่ว่าก็ได้
โอ้ย ช่วงหน้าเวียกมันนั่นแหละ ตะเว็นสิตกก่อน
ตะเว็นสิตกก่อนเนาะ
แม่น ค่ำไวแจ้งไวเด้
ค่ำไวแจ้งไว คือว่านอนก็แป๊บเดียวแจ้งเลย เมื่อมา 6 โมงกว่าเลย
ค่ำไวแจ้งไวเด้
แต่ละมื้อแล้ว แม่โทรตามคู่มื้อ จังว่า อัน จักหน่อยโทรกับเครื่องข่อย จักหน่อยโทรกับเครื่องมันแล้วบัดนี้ โทรไปโทรมาอยู่หั่นแหละ บางเทื่อก็นอนบ่ฮู้เมื่อเด้ ก็บ่ได้รับสายแล้วบัดนี้ ไปเลยเลย
แต่ละมื้อได้อันได้โทรปลุก
แต่ละมื้อถ้าบ่โทรปลุกน่ะ บ่ได้พากันลุก ผลนำเมื่อย หลับเลย
ผมว่ามันกระแดดเนาะ โอ้โห ดูความแข็งนะ
เขาเจ้าสิว่านะ
ตัวย่างไปย่างมาแล้วก็มันสิบวมๆ เนี่ยก็มาดำอีก
บ่พอดอก
บ่พอ มัดหนึ่ง
ไปเอา เดี๋ยวเราไปเอาให้ อันนี้นะ ไฮ่ที่ดำตอนน่ะ เป็นหว่าง เป็นหว่าง มันตายนำปะลุงเอ้ย ตากากแล้วไปเลยเด้อ เบิดไปแล้วตาหนึ่ง ตาที่สอง อันเนี้ย ปะตาเทิงนี่นะ จักแม่นแนวใด ปูหวาน หากมันยาว จักแม่นแนวใด ลกก็หอนบ่ม่วนจัก กะบ่พอสิมาเอาอีกมัดหนึ่ง ตาตัวนี้อันนี้ ยาวได้ปะลุงเอ้ย กานี่ งาม ฮอดนี่ก็สิได้ลาละปะลุง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเยี่ยมแหน่เด้อปะลุง พ้อกันคลิปหน้าปะลุง สบายดี